เทคโนโลยีในตัวมันเองเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือ
อืม
ให้เราลองบูตลองคิดถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ่า
อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และโทษในตัว
ครับ
แล้วแต่คนเอาไปใช้ในรูปแบบไหนถูกไหมครับ
ถูกครับ
ฉะนั้นบล็อกเชนก็เหมือนกัน มันก็มีทั้งประโยชน์และโทษในตัว
ครับ ครับ
นะครับ มันไม่ได้หมายเราไม่สามารถแยกของสองสิ่งนี้จะออกจากกันได้ ฉะนั้นเราก็ควรจะเรียนรู้และศึกษา
อืม อืม
ว่าบล็อกเชนมันคืออะไร เพราะมันมีประโยชน์มากจริงๆในทางกลับกันถ้าเอาไปใช้ผิดทางมันก็จะมีโทษมากเหมือนกัน
อืม ถูก มีโทษ ถูก
สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่และประวัติศาสตร์ที่อยากติดตามกัปตันประภัสแบบเข้มข้น สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ช่อง DB Move DB Move จะชวนคุณ Move on ไปข้างหน้าก้าวทันเทคโนโลยี หรือเรื่องราวอื่นๆ เราจะสรรหามาร่วมพูดคุยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB Move นะคะ
สวัสดีครับ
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 วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อจากคลิปที่ผมเคยแนะนำไปว่ามีคนไทยนะฮะชื่อดร.มานะหรือผมเรียกอาจารย์มานะมหาสุวิรชัยเนี่ย ก็ทำระบบบล็อกเชนแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะว่าเป็นบล็อกเชนเหมือนกับของซาโตชิซากาโมโตะเลยมันก็ไม่ใช่นะฮะอาจารย์มานะก็ให้ไอเดียผมมาแล้วผมก็มาถ่ายทอดในระดับหนึ่งวันนี้เนี่ยผมเชิญตัวจริงเสียงจริงมาพูดมาออกรายการก็คือคนที่ทำตัวระบบนี้เลยคือเป็นลูกชายของอาจารย์มานะนะครับชื่อคุณศักดิ์มหาสุวีรชัยนะครับขอคุณศักดิ์แนะนำตัว
ครับ
นิดนึงนะครับก็ให้กับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ก็เป็นลูกชายดรมานะ
โอเคครับ
ครับ สนใจเรื่องไอทีแล้วก็ทำงานด้านนี้มาครับก็มีโจทย์เรื่องเกี่ยวกับตัวงานที่เกี่ยวกับเรื่องบล็อกเชน
ครับ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ การเงินอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็ช่วงนี้ก็ทำงานส่วนนี้อยู่ให้กับทางคุณพ่อครับ
ครับ ครับทีนี้อย่างที่คุณพ่อคืออาจารย์มานะเนี่ยบอกว่าระบบที่ทำอยู่เนี่ยมันจะมาถ้าสำเร็จมันจะ disrupt ระบบทั้งโลกเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะยังไงช่วยอธิบายลักษณะงานที่ทำให้นิดหนึ่ง
อืมครับถ้าเป็นภาพกว้างๆเลยนะครับก็คือว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเราผมปูไปยาวๆเลยเนาะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเราทำงานเราก็ทำบนกระดาษเป็นงานแมนนวลเจอต่อหน้ากัน
ครับ ได้ ถูกต้องครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็มีช่วง50กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มมีคอมพิวเตอร์
ถูก
คอมพิวเตอร์ก็ช่วยให้เราทำงานสะดวกขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วพอมีคอมพิวเตอร์ปุ๊บยุคต่อมาที่มันกระโดดไปอีกก้าวหนึ่งก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
อินเทอร์เน็ตก็เข้ามาช่วยในแง่ว่า แทนที่เราจะทำงานตัวใครตัวมันก็คือเราสามารถติดต่อกัน
ตัวใครตัวมัน เชื่อม
มันเชื่อมกันทั่วโลกได้ละฉะนั้นโลกเราก็จะใบเล็กลง
worldwide โอเค
นะครับเมื่อก่อนเราทำการค้าขายเราก็อาจจะค้าขายเฉพาะ คนในแถวหมู่บ้านเราในแถวเมืองเราแต่พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันก็อำนวยความสะดวกให้การทำธุรกิจทำ
ครับ อ่า อ่า
การทำ บริษัทเนี่ยหรือว่าการทำการค้าขายเนี่ยมันสะดวกขึ้นมันก็จะไปทั่วโลกอ่ะคราวนี้
อ่า
step ต่อไปเนี่ยซึ่งเรากำลังจะต้องไปต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเขาเรียกว่า
ครับ
Internet of Asset
อื ม
Internet of Value ก็คือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มันส่งกันได้ในแง่ของข้อมูลก็คือ information แต่ว่าเรายังไม่สามารถ
อ่า อืม
ส่งของที่มีมูลค่าผ่านอินเทอร์เน็ตได้โดยตรงนะครับ
อืม
พูดถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะมันก็มี mobile banking แล้วนี่เราก็โอนเงินผ่านระบบธนาคารผ่านนู่นนี่นั่นมานานแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ถูก ใช่
ซึ่งคำตอบก็คือก็ใช่ครับก็จริง
อ่า ครับ
เงินที่เราใช้บนพวกแอปสีม่วงสีเขียวอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า e-money นะครับ
อ่ามันก็ใช้กันอยู่แล้วมันก็ work ระดับหนึ่งแต่เบื้องหลังมันมีปัญหายังไงถึงจะต้องมีการพัฒนาระบบต่อไป
อ่ะ อ่ะ ใช่ เบื้องหลังของตัวนั้นหลักๆเลยก็คือว่า อะไรก็ตามเนี่ยที่มันจะต้องมีvalue หรือว่ามีมูลค่าในตัวมันเองเนี่ย
ครับ
มันยังต้องอาศัยคนกลางในการเข้ามา host server เข้ามาจัดการเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ
มีคนกลางโอเคครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยสมมติถ้าเราพูดเรื่องเงินเนี่ยคนกลางที่เราคุยกันส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นธนาคาร
ธนาคารเป็นแบงก์ครับ
นะครับ เป็นแบงก์ฉะนั้นถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินที่เป็นเหรียญหรือเป็นธนบัตรแล้วเราไปใช้บนดิจิตอลแต่เราก็ยังต้องอาศัยคนกลางคนนั้นเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารในประเทศไทยต่างประเทศหรือว่าหลายๆสีที่เรามีอยู่ในประเทศเราเนี่ยครับในการที่มาบอกว่า
โอเค อืม ครับ ครับ
ตัวเลขเนี้ยเขาเป็นคนตรวจนะ
อืม
มันถูกต้องนะ
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วประมาณปี2009เนี่ยมันก็เริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งที่เรียกว่าบล็อกเชน
อ่า อืม บล็อกเชนครับ
ผมรู้สึกว่าทางกัปตันก็ได้พูดไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ
โอเคก็สรุปย่อๆว่า มันยังไง
มันก็มีเทคโนโลยีตัวนี้เกิดขึ้นมาเพื่อทำให้เราสามารถพิสูจน์ได้จริงๆว่าตัวเลขหรือว่าข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง ก๊อปซ้ำไม่ได้
ก๊อปซ้ำไม่ได้อืม
ทำลายคือมีทำให้ทุกคนเห็นว่ามันมีตัวตนอยู่จริงว่ากันเถอะตอบสั้นๆพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนช่วงแรกๆก็เหมือนกับเทคโนโลยีใหม่ทุกตัว
ครับ ครับ
คนก็ไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ก็ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมานานพอสมควรเหมือนกันก็หลายปีอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ทุกคนยอมรับแล้วว่ามันเป็นตัวเทคโนโลยีที่น่าสนใจแล้วก็จะเข้ามาเปลี่ยนโลกในรูปแบบเหมือนที่อินเทอร์เน็ตเคยเข้ามาเปลี่ยน
ครับ คืออย่างนี้ผมจะขอสรุปตรงนี้สั้นๆว่าเข้าใจถูกไหมครับคือไอ้ตัวบล็อกเชนเนี่ยมันไม่สามารถก๊อปได้คอมพิวเตอร์เดิมเนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยก๊อปข้อมูลไฟล์หนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราก๊อปออกไปเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยมันก๊อปไม่ได้
ครับครับครับ
แล้วมันย้อนกลับไปแก้เมื่อทำเสร็จแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้
โอเคครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ตอบแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย
อ่า
ประโยคที่พูดก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับถ้าเป็นสำหรับทั่วไปก็คิดในรูปแบบนี้ก็โอเค
อ่า
จริงๆก็จะมีดอกจันอยู่หลายจุดอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อความง่ายในความเข้าใจ
โอเค อันนั้น เอาแบบว่าปูพื้นก่อนอ่า
เอาแบบง่ายๆว่าก็เป็นอย่างที่ว่าก็คือมันก็จะทำให้ไอตัวจำนวนเงินหรือจำนวนทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แก้ไขไม่ได้
อ่า คือผมให้คุณไปละที่ผมต้องไม่มีอยู่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าผมมี100ในคอมผมให้คุณไปแล้วผมก็ยังก๊อปกลับมา
ไม่ได้ใช่ครับ
อย่างนี้มัน ก็ใช้เป็นตัวกลางสื่อการและเปลี่ยนไม่ได้
ถูกต้องครับ
ก็คือหนึ่งมันแก้ไม่ได้
ครับ
ทำเสร็จ มันโกงไม่ได้ใช่ไหมฮะไอ้ระบบเนี่ยที่ระบบบล็อกเชนเราก็เข้าใจแล้วล่ะมันมีบิตคอย
ครับ
Ethereum ที่ใช้เขาใช้กันอยู่ทีเนี้ยไอ้ระบบที่มันใช้กันอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรทำไมมันถึงจะต้องมีการพัฒนาตัวใหม่ขึ้นมาแก้ปัญหาที่มัน
อืม
เดิมที่เขามีอยู่เนี่ยอย่างเช่น
โอเคครับ
ปัญหา trilemma ของบล็อกเชนอะไรเงี้ยอยากให้ทางคุณศักดิ์เนี่ยอธิบายให้ฟังนิดนึง
ครับก่อนไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดหนึ่งเรื่องก่อนก็คือว่ามีความเข้าใจผิดกันเยอะอยู่ในเรื่องของ Bitcoin กับบล็อกเชน
อ่าครับ
คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่า Bitcoin คือบล็อกเชนบล็อกเชนคือ Bitcoin
อ่า
ผมอยากแก้จุดนี้ให้เข้าใจกระจ่างขึ้นนิดนึงว่าบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของตัวเทคโนโลยีนี้นะครับ
ครับ อืม
บล็อกเชนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับชื่อของเทคโนโลยี
อ่า
แต่ตัว Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหมือนยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ผลิตภัณฑ์ ที่มันเข้าไปใช้เทคโนโลยีนี้จริงๆมันทำได้108เลย108 1,900
ที่ใช้เทคโนโลยีนี้ ครับ ครับ ฉะนั้นถ้าผมเปรียบเทียบผมก็จะเปรียบเทียบว่า บล็อกเชนเนี่ยเหมือนกับว่ารถยนต์คือบล็อกเชน
อ่า
แล้วบิตคอยน์คือโตโยต้า
โตโยต้าฮอนด้าอะไรแล้วแต่
Ethereum อาจจะเป็น Honda อาจจะเป็น BM อาจจะเป็น Benz นะครับคือทุกยี่ห้อเนี่ยคือรถยนต์หมด
ครับ อ่า เป็นรถยนต์หมด
แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นรถยนต์แล้วจะต้องเป็นยี่ห้อนี้
อ่า อ่า ยี่ห้อใช่ไหมมันก็จะมีประเภทเป็นรถสปอร์ต
ประมาณนั้น ครับ
SUV รถกระบะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมรถตู้
อ่ะ ฉะนั้นเวลาเราคุยเนี่ยผมอยากให้โฟกัสว่าเรากำลังคุยถึงตัวเทคโนโลยี
อาจจะ
ของบล็อกเชน
ถูกต้องฮะในอันนี้คืออ่ะเข้าใจตรงกันเราพูดเรื่องบล็อกเชน
ของ เทคโนโลยีของบล็อกเชน เราไม่ได้ไปโฟกัสว่าเรากำลังพูดถึงยี่ห้อของบิตคอย
และ อ่า
ครับ
พูดถึงรถแต่ยังไม่ลงว่ายี่ห้อไหนอะไร
ซึ่งเราอาจจะมีการ discuss กันได้ว่าเออยี่ห้อไหนดีไม่ดีอะไรยังไงก็ไปว่ากันเอา
เดี๋ยวหลังจากนี้แต่ว่าให้ครับทำความเข้าใจกันเบื้องต้นกับท่านผู้ฟังก่อนว่า
ครับได้ ครับ อ่ะ กับอันต่อมาเนี่ยเพื่อให้ session นี้ไปได้ราบรื่นหน่อยเนี่ยผมต้องการจะบอกเพิ่มว่าเทคโนโลยีในตัวมันเองเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือ
อืม
ให้เราลองบูตลองคิดถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ่า
อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และโทษในตัว
ครับ
แล้วแต่คนเอาไปใช้ในรูปแบบไหนถูกไหมครับ
ถูกครับ
ฉะนั้นบล็อกเชนก็เหมือนกัน มันก็มีทั้งประโยชน์และโทษในตัว
ครับ ครับ
นะครับ มันไม่ได้หมายเราไม่สามารถแยกของสองสิ่งนี้จะได้ออกจากกันได้ ฉะนั้นเราก็ควรจะเรียนรู้และศึกษา
อืม อืม
ว่าบล็อกเชนมันคืออะไร เพราะมันมีประโยชน์มากจริงๆ
อืม ถูก
ในทางกลับกันถ้าเอาไปใช้ผิดทางมันก็จะมีโทษมากเหมือนกัน
มีโทษ ถูกครับ
ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามัน ในสังคมเนี่ยอาจจะมีการมองมุมเดียวมากเกินไปว่าคนที่ pro บล็อกเชนก็อาจจะบอกอุ้ยบล็อกเชนดีทุกอย่างไม่มีข้อเสียนะครับหรือคนที่มองว่าบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นตลาดการพนันก็จริงในส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่บล็อกเชนต้องเป็นแบบนั้น
อืม จริงทั้งคู่บางส่วนบางแง่บางมุมแล้วว่าเราจะมองในมุมไหน
ครับ ครับ ถูกต้อง พอกัปตันพูดถึงเหรียญเนี่ยผมก็อยากจะพูดถึงคำ terminology อันหนึ่งที่คนเขาพูดถึง cryptocurrency
ครับ
นะครับตัว cryptocurrency เนี่ยมันก็คือ Bitcoin เนี่ยเป็นการใช้งานเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ Bitcoin เนี่ยมีถูกเรียกว่าเป็น
ครับ
cryptocurrency
อืม
เหมือนกับเหรียญอื่นๆที่ถูกสร้างขึ้นมาในบล็อกเชนตัว
ครับ
cryptocurrency เนี่ยก็เป็นแค่ usage หนึ่งเป็นการใช้งานตัวหนึ่งของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ ก็ไม่อยากจะเอา
อ่า
ไปให้ปนกัน คราวนี้ตัว cryptocurrency เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแจงให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นการตั้งชื่อที่ค่อนข้างทำให้คนเข้าใจผิดเยอะอยู่นะครับ
อืม
คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นมาจากคำสองคำคือคำว่าคริปโตกับคำว่า currency
อืมกับ currency คือเงิน
นะครับ คำว่าคริปโตเนี่ยมันมาจากคำว่า cryptography มันแปลว่าการเข้ารหัสในแง่ของเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับส่วน
ครับ อ่า
currency ก็จะมาจากสกุลเงินนั่นแหละ
ครับ
เขาเอาคำสองคำนี้มาบวกกันก็เป็นคริปโตเคอเรนซีคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นชื่อที่ทำให้เราเข้าใจว่ามันเป็นสกุลเงินดิจิตัล
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคริปโตเคอเรนซีมันไม่ใช่สกุลเงินดิจิตอลถ้าผม quote คำจากวอร์เรนบัฟเฟตเลยเขาก็จะบอกว่าเงินในความหมายมันเองเนี่ยมันจะต้องมีมูลค่าในตัวเอง
มีมูลค่าในตัวเอง
แต่ว่าทองเนี่ยมันไม่ใช่เงิน
ครับ
ถูกไหมครับทองเนี่ยมีราคาเท่าไหร่ต้องอิงกับราคาเงินบาทอิงกับราคาเงินดอล
อืม อืม
ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันไม่ใช่เงินเพราะว่ามันไม่มีมูลค่าในตัวมันเองมันยังต้องอิงกับราคาเงินบาทเงินดอลอยู่
ครับ
ฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านมองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสินค้าประเภทหนึ่ง
อืม
ซึ่งแล้วแต่คนจะมองแล้วว่าอยากจะเอาสินค้าตัวนี้ไปทำอะไรกับมัน ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่สินค้าตัวนี้ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกใช้ในการเก็งกำไรในตลาดว่าเพราะราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงตาม
อืม ครับ
demand supply อันนั้นก็เป็น
ครับ
topic ใหญ่ที่เราคุยกันได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค
อ่าก็ อ่า
เคลียร์ตรงนั้นออกไปละฉะนั้นเรามาคุยกันว่าแล้วยี่ห้อต่างๆของบล็อกเชนเนี่ยมันมีประเด็นอะไรกันนะครับณปัจจุบันหลักๆเลยก็คือว่าบล็อกเชนตัวที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มันจะมี trilemma ที่กัปตันพูดก่อนหน้านี้นะครับ
โอเคมันมีปัญหาที่ว่าได้แค่2ใน3จะได้ครบ3ไม่ได้อย่างนี้
ครับ3ตัวในนั้นผมจำชื่อไม่ได้แต่หลักๆมันก็คือเรื่องการขยาย
Scalability การขยายโอเคการขยายการใช้งาน
การขยายการใช้งานนะครับแล้วก็มีเรื่อง security ก็คือความปลอดภัย
security ความปลอดภัย
นะครับแล้วก็ความรวดเร็ว
ความครับ
ใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้3ตัวก็คือหลักๆเลยเนี่ย
มี decentralized scalability security
โอเค ครับโอเค3ตัวนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยปัญหาของบล็อกเชนตัวแรกเนี่ยที่มีก็คือ Bitcoin เป็นยี่ห้อแรกที่ทำตัวนี้ขึ้นมาฉะนั้น
ครับ
Bitcoin เนี่ยก็เหมือนกับ proof of concept หรือว่าเป็นprototype ของตัว
ออกมาเพื่อให้พิสูจน์ว่า
พิสูจน์ว่ามันทำงานประมาณนี้นะก็ได้
เทคโนโลยีนี้โอเคนะทำได้ใช้ได้
คราวนี้เริ่มต้นมาปุ๊บเนี่ยปัญหาแรกเลยที่ทุกคนต้องเจอกันก็คือ Bitcoin เนี่ยทำงานช้ามาก
อืม
คำว่าช้านี่คือช้าขนาดไหน Bitcoin เนี่ยรันอยู่ประมาณสัก7 transaction คือสามารถส่งทรัพย์สินได้เนี่ยประมาณ7ครั้งต่อวินาที
ต่อวินาที ใช้งานจริงไม่ได้
โดยค่าเฉลี่ยนะครับ
มันไม่สะดวก
ซึ่งเพื่อเป็นการเปรียบเทียบว่าตัวเลขนี้มันมีความหมายประมาณขนาดไหนเนี่ย Mastercard Visa Card เนี่ยที่เป็นบัตรเครดิตเนี่ยบนเว็บไซต์เขาบอกว่าเขารันได้ที่
ต่อวินาที
40,000 ต่อวินาที
ครับ
ฉะนั้น7กับ 40,000 เนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยคราวนี้
ครับ
Bitcoin เนี่ย มันถูกออกมาโดยการที่คนสร้างเนี่ยนายซาโตชิซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการให้ใช้ตัว
อืม
Bitcoin เนี่ยแทนเงิน
อืม
นะครับเพราะจุดเริ่มต้นของมันก็คือก็บอกว่าโอเคเงินเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ยุคต้มยำกุ้งที่มันมีปัญหาเรื่องเงินทั่วโลกแล้วก็มีปัญหาอีกรอบหนึ่งประมาณปี 2008 เป็นปัญหา Hamburger Crisis ที่อเมริกาที่มี
ครับ
Lehman Brothers ที่ทำให้เศรษฐกิจมันล่ม
ครับ
แล้วคนก็เริ่มพอมันมีอินเทอร์เน็ตมี information เนี่ยคนก็เริ่มเรียนรู้ว่าเงินที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพดีขนาดนั้นนะเราต้องเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยจะไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับ
ซึ่งตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นประเทศอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับซิมบับเวเวเนซุเอลาเนี่ย
อืม
ที่อยู่ดีๆค่าเงินของตัวเองก็กลายเป็นเศษกระดาษไปเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็เลยมี concept ที่บอกว่าทำไมเราไม่สร้างเงินขึ้นมา
อืม
ใช้แทนไอตัวเงินที่รัฐบาล
เงินเดียว fiat currency
ใช้อยู่ นะครับ fiat currency ที่รัฐบาลใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ฉะนั้น Bitcoin ก็จะคลอดออกมาด้วยเหตุผลนี้นะครับ
ครับ